สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม <coughs> วันนี้ เรามากับมีด เขาเรียกว่ามีดตกรุ่นนะฮะเขาเรียกมีดตกรุ่น มันจะมีสต็อกมาเรื่อยๆนะครับ มีมาบ้างไม่มาบ้าง ถ้าใครสนใจอยากได้ก็แจ้งความจำนงมาได้นะครับ รุ่นนี้มันเป็นมีด LAND GB 911นะฮะ มันเป็นมีด Flip Open มีด Flip Open ก็คือ กดเปิด กดมีเกี่ยวว่าเกี่ยวตรงนิ้วปุ๊บมันจะเปิดเข้ามาได้ ดีไหมดี มันต้องดีอยู่แล้ว มันจะไม่ดีได้ยังไงอ่ะใช่ไหม จากที่ผม อธิบายให้ฟังนะครับ มีดแลน ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ กล่องจะเป็นสีเนี้ยฮะ กล่องจะเป็นสีเทาๆ อย่างเงี้ย นี่คือมีดแลนรุ่นเก่า ก็จะมีมีดแลนรุ่นใหม่ออกรุ่นใหม่ๆนะครับ ชื่อมันจะคล้ายๆกัน ไม่รู้มันจะทำให้มันคล้ายๆกันทำไมก็ไม่รู้นะ แม่งคล้ายกันมากนะครับ งงไหม ไม่รู้มันจะทำทำไม แล้วก็ไม่เป็นไรฮะ อธิบายให้ฟัง เราดูเป็นรุ่นๆไป รุ่นนี้มันคือรุ่น GB 911 วัสดุทำใบมีดคือ 8CR 13 MOV ประกับทำมีดก็คือ G10 นะครับ รุ่นนี้ข้อดีของมันก็คือมันเปิดได้ไวครับ มันมี flip ในการเปิด flip ก็มี stud ก็มี มันมีปัญหาเลย ระบบ liner lock แล้วก็ กลับคลิปไม่ได้ ไปด้านไหนด้านนั้นเป็น clip up เหน็บกระเป๋าเก็บเหน็บกระเป๋าขวา น้ำหนักเหรอ น้ำหนักก็มีนะครับ ผมลองเอามันมาชั่งดูนะ ในคลิปมันก็จะวนๆไปนะครับ น้ำหนักประมาณสัก 70 กรัม ไม่มีปัญหา มันก็ไม่ได้หนักมากอะ โอเคไหม พกไปอันนึงเป็นมีดใหญ่ๆสักเล่มหนึ่งคุณภาพก็ดีครับ ใช้งานได้ดีราคาก็ไม่แพงเลย นะ ถ้าสนใจก็ลองจัดซื้อจัดจ้างกันไปได้นะครับ แต่ก็เรากำลังจะบอกว่าเฮ้ย มีดแบรนด์จีนเนี่ย คุณภาพมันก็ดีนะครับ ราคามันก็ไม่แรง แล้วก็มีดแลนด์ใครก็รู้จัก เท่านั้นเอง แล้วก็สต็อกมาบ้างไม่มาบ้างแล้วแต่ครับ แต่ต้องรอหน่อย เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นเก่าแล้ว ก็เราไปรวบรวมมาจาก over order อะไรก็ว่าไปครับ ก็รวบรวมกันมา แต่สุดท้ายท้ายสุดตอนนี้ มันมีมีดรุ่นแลน911 ด้วย ชื่อมันคล้ายๆกัน ไม่ใช่ของก๊อป เป็นมีดของแท้นี่แหละ มันมีรุ่นนี้ที่เราเอามาเป็น flip ก็คือ GB 911 นะครับ เป็น flip ตัวมันจะอ้วนๆหน่อย อย่างที่เห็นครับ แต่ถ้าเป็นแลน911 ก็จะเป็นประกับสีเขียวหน้าตาเหมือนแลน910 นะครับ มันเป็นรุ่นปัจจุบันตอนนี้ เท่านั้นเอง วิธีแก้สับสนในการสั่งซื้อแคปรูปมาหรือโทรมาหาผมได้โดยตรงนะครับ ช่วงนี้มันเป็นยุคของออนไลน์แล้วไม่มีปัญหาครับ โทรมาก็ได้ไลน์มาก็ได้ติดต่อมาก็ได้มันเป็นมีดที่ ซื้อไปใช้งานได้ดีอ่ะ ผมว่างี้เลยแต่ว่าสต็อกก็ติดติดดับๆนะครับ จะได้เข้าใจกันสักที แก้ปัญหามาหลายหลายเคสแล้วว่าเฮ้ย มีดที่มันเป็นมีด LAND พี่ทำไมมันมีหลายหลาย generation จังมันเหมือนของรุ่นเก่าอะแล้วก็ไล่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  generation มาบางรุ่นก็ยังผลิตอยู่ บางรุ่นก็ยังมีโรงงานอยู่และที่เหี้ยกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมบางโรงงานที่เขายกเลิกออเดอร์ไปแล้วแม่งก็ยังกลับมาผลิตอีก <laughs> แล้วแม่งก็ขายเองโดยตรงมันมีครับ มันเป็นโรงงานแบบบริษัทจีนน่ะ คือเข้าใจที่ผมพูดไหม เหมือนผมได้ออเดอร์มาเขาสั่งผลิตมา1,000 unit โอเคเรียบร้อยผมมีโนว์ฮาวนี่แล้วเขาบอกว่าเอ้ย you หรือฮะเลิกผลิตนะผลิตโอเคพอบริษัทนู้นย้ายไปอีกบริษัท B กูก็ผลิตได้กูมีโนว์ฮาวกูผลิตขายเองไงเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจไหมและไอ้บริษัทเนี้ยแม่งก็ไม่อยากจะมีตัวตนด้วยมันก็ข้ามไปข้ามมาตรงนั้นตรงนี้อ้าวกูก็มีโนว์ฮาวนี่กูก็ผลิตแล้วก็โยนออกไปพอโยนออกไปในตลาดปั๊บสุดท้ายอ้าวของก๊อปเปล่าวะของนี้เปล่าวะมันเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นอย่างนั้นนะ เหมือนมันก็พูดยากนะมันเป็นโรงงานผลิตอ่ะอันนี้ผมเล่าให้ฟังโดยตรงเลยนะไม่ว่าทุกโรงงานเลยนะ เฮ้ย สั่งทำมีด A แล้วกันสั่ง100 เล่ม โรงงานทำ100 เล่มไหมอ่ะ แน่นอนแม่งไม่ทำหรอก มันก็ทำเกินใช่ไหม <laughs> ทำเกินแล้วไงอ่ะมันก็เอามาขายเองไงขายนอก ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเขาเรียกอะไรเป็นข้อสันนิษฐานของผมนะครับจาก เคยอยู่ในวงการอุตสาหกรรมมาเขาก็ต้องทำเผื่อมาบ้างอ่ะเพราะถ้าทำพอดี ผ่าน QC ไม่ได้เขาก็ต้องไปเริ่มต้นรายการผลิตใหม่เขาทำโอเวอร์มาเลยแล้วกันแล้วที่เหลือทำไงอ่ะก็โยนเข้าไปในตลาดครับ ถ้าเป็นบริษัทที่มันไม่ใหญ่มากมันก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่มันก็ต้องมีการควบคุมหน่อย เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยฮะแต่ถ้าคุณซีเรียสมากๆนะครับผมแนะนำนะถ้าคุณเป็นคนซีเรียสมากๆให้ซื้อมีดหลักหมื่นฮะ แต่ก็เป็นคนซื้อมีดหลักร้อยฮะกรุณาลดความซีเรียสไปฮะเปลี่ยนให้มันเป็นเย็ดเข้ไปฮะช่างแม่งไอ้เหี้ย ราคาไม่กี่บาทหรอก ให้ความสำคัญให้มันถูกต้องนะครับ ถูกต้องบิดอย่าบิดเบี้ยวให้มันถูกต้อง ตามความสามารถในการที่มันจะเป็น แดกไวน์ขวดละหมื่นละแสนน่ะ complain ได้เลยแต่ถ้าแดกไวน์ขวดละร้อยอย่าคิดมาก จริงไม่งั้นชีวิตคุณมันจะทุกข์เหี้ยๆเลย ลองปรับชีวิตดูนะครับ ซื้อของอย่าคาดหวังมากมันมี defect มากมีอะไรมากเจอก็โชคดีครับแล้วถ้าคุณเจอเรื่องเลวร้าย ผมเชื่อในเรื่องของ balance ของมนุษย์ เจอเรื่องเหี้ยอีกวันแม่งก็ต้องเจอเรื่องดี สลับสลับกันไปฮะอย่าคิดมากอยู่ไปด้วยกันสวัสดีครับ